สวัสดีครับ ท่านเจ้าชิกนอยก็เข้าทุกวันไม่อยากคุยเจ็บคอนะครับ <laughs> เรื่องนอยเข้าทุกวันรอบแรกก็เข้าไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็ให้เด่น7ฟัน7กับ3ฟัน7ตัวเดียวนะครับนะ เข้าทุกวันเมื่อวานก็เข้าทุกวันถ้าเล่นเป็นนะอ่านข้อความด้วยนะครับที่อาจารย์กำกับบอกว่าในไลน์นะ ไม่เข้าใจท่านเล่นทั้งปีก็เสียทั้งปีนะครับอ่านให้เข้าใจท่านเล่นจะได้ทุกวันได้ค่าขนมให้ลูกไปทุกวันนะครับนะฮานอย นะครับ อันนี้จะมาเสนอตัวเด่นนะครับอีกแนวหนึ่งนะ แนวนั้นแนว3จบไปแล้วมาดูแนวนี้บ้างนะครับถ้าเผื่อแนวนั้นผิดเราจะได้ เตรียมตัวว่าตัวไหนจะชนสายด่วนนะครับนะสายด่วนชุดเดียวนะครับนะว่าแนวไหนจะชนว่าแนว3พับไปก่อนนะได้ไปแล้วซื้อลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วมาดูที่ไม่มี3บางมันเนี่ย <laughs> ต้องอยู่ในหลายๆแนวเราเผื่อไว้นะครับว่ามันจะชนสายไหนนะครับนะดูให้มั่นคงก่อนนะครับนะแต่อาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปละนะครับซื้อไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็วันอาทิตย์นี้ไปหาหลวงพ่ออีกเอาหวยชอบจริงๆหวยที่หวยพระเอามาตีอ่ะอาจารย์งวดที่แล้วตี12แต้มเลยโอ้โหสายด่วนมา9 32มาไม่แน่เลยเพราะหวยพระให้มา372ไง2กับ7ทำงานแค่นั้นเอง3ยืนโอ้พอรู้หลักแล้วพอรู้หลักแล้วหวยพระ <laughs> พอรู้หลักแล้วนะครับพอรู้หลักแล้วนะครับนะ เข้าทางเลยงวดที่แล้วเข้าทางมากนะครับนะ เอาอันนี้ครับนี่ตัวเด่น2ตัวมาตัวนะครับอันนี้ก็2ตัวมาตัวอันนี้ไม่มีหลักนะครับนี่ตัวออกนี่ตัวออกนะเข้าใจด้วยนี่ตัวออกนะครับท่านสมาชิกอันนี้ อีนี้อีนี้10หน่วยอีนี้อีนี้ก็10หน่วยอันนี้ก็มา10หน่วยชนไม่มาก็คือบวกนะเล่นหวย2จังหวะนะครับเนี่ยเอาตัวเด่นไว้ก่อน อันนี้4 9กับ4อันนี้ก็9กับ4ออก79 979นะครับอันนี้0กับ5 0กับ5ตรงกันนะครับ วันนี้8กับ3อันนี้4 9เห็นไหมครับ ไม่ตรงจับเป็นคู่โต๊ดเลยนะจับเป็นคู่โต๊ดเลยเท่า9ชน9นี่9 3 9 8คู่โต๊ดน่ได้2คู่เองนะครับนะ19ชุด3ตัว19ชุดนะถ้าคู่โต๊ดได้2คู่นี่ได้19ชุดเพราะมันเบิ้ลอยู่แล้วนะเบิ้ลหามถูกหมดนะครับ จะเบิ้ลจะหามถูกหมดนะครับถ้าได้คู่โต๊ดมา2คู่อย่างนี้สบายบืออหืออหือเลยนะครับ3กับ8วันนี้ได้3 8 1 6ได้คู่โต๊ดวันนี้เยอะหน่อย นะครับ1 6นี่เยอะหน่อยนะครับ3ตัวนี้ไปชนนี่เลยเรารู้เลย ว่าจะเล่นคู่โต๊ดคู่ไหนคือ3 3 1กับ3 6นะครับนะ3 1กับ3 6นะครับนะ ขอขั้นรายการนะครับขั้นรายการนะเข้าใจด้วยนะก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดกระดิ่งปิ๊งๆติดตามไปนะครับท่านจะได้ข้อมูลดีๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผม นะครับ แล้วมาดู ได้คู่โต๊ดไปแล้วครับนะงวดนี้ได้ไปแล้วนะครับได้ไปแล้วนะครับในงวดนี้นี่งวดนี้มางวดนี้1กับ6 2กับ7เห็นไหมครับระหว่าง2กับ7 1 6นะครับ นี่ เป็นคู่โต๊ดอีกแล้วเป็นคู่โต๊ดนี่2อันนี้มันทะลุ2ทะลุ2เท่ากับ2 2 1กับ2 6คู่โต๊ดนะได้2คู่อีกแล้วนะครับ พอบางงวดนี้6กับ1 8กับ3นะครับ8กับ3เห็นไหมครับสังเกตเลยไอ้นี่ทะลุ7แต่ไม่ชน7เลยในนี้นะครับนี่ชนไม่มากลายเป็นบวกรู้ว่าตัวนี้ไปชนฝั่งไหน8กับ3นะครับชน8เห็นไหมฮะ ต้อง8 1กับ8 6นะคู่โต๊ด2คู่อีกนี่การจับหวยนะครับจะได้3ตัว ทำพิธีได้ผลแล้วงวดที่แล้วอาจารย์ก็ถึงมั่นใจไงมันทำได้ผลแล้วอันนี้0กับ5 0กับ5ไอ้นี่อีนี้ได้8ถ้า8ไม่มาอ้าว8ไม่มาปุ๊บมันก็เป็น9กับ0บวก1กับ4เท่ากับ8 8บวก0สิบวก0บวก5 8 0กับ8 5คู่โต๊ดนะ ดีเนาะดีดีดีอันนี้1กับ6 1 6ชน6แปลคู่โต๊ดยังไงเนี่ยไม่มี ไปยิงตัวมันเองเลย <laughs> มาออก1 1 6เลย1กับ6ก็สองฝั่งเลยครับมาตอนนี้ทะลุ6เลยเนี่ย <laughs> 6ทะลุหมดเลยนะครับ อันนี้อีนี้5กับ0 5กับ0อ้าวทะลุ0อ้าวอี0ไปยิงกันไหนต้องหาอีก0หนึ่งประกบอันนี้ได้0ทะลุ0หมดเลยนะครับงวดที่แล้วเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม อันนี้4กับ9อันนี้9กับ4อันนี้ไม่มี4กับ9เลยในนี้ครับเท่ากับ4กับ9ไปยิง3 3 4กับ3 9คู่โตถึงมั่นใจไง <laughs> ตัวนี้แหละสูตรนี้ที่ทำไว้อะยังไม่ได้บอกไงทำไว้แต่งวดที่แล้วแล้วไงงวดนี้เลยมาบอกสูตรเลยว่างั้นเด้อนะครับอาจารย์ก็บอกว่าทำสูตรไว้เต็มเลยเนี่ยสูตรใหม่ๆอาจารย์จะทำไว้ก่อนจะไม่ลงให้มันผ่านไปงวดก่อนถึงจะมาบอกไงว่าสูตรไหนเข้าบ้างไม่ใช่ว่าสูตรใหม่เลยนะสูตรใหม่จริงแต่ทดลองก่อนไงทดลองงวดก่อนแต่ไม่ได้ลงใน YouTube ทดลองให้หวยออกก่อนว่าสูตรไหนเข้าไงในนี้งวดที่แล้วที่ทำไว้ นะครับทำไว้คาไว้เลยทำต่อให้เลยเห็นว่ามันเข้าก็เลยทำต่อนะครับ ไอ้สูตรนี้4กับ9อันนี้โอกาสทองเลยนะท่านจะมี4กับ9 5กับ0เท่ากับหวยนี้ทะลุ0ได้คู่โตแล้วท่านมีเห็นไหมเป็นแนวหนึ่งแนวนี้จะไม่มี3ถ้า3มาต้องยัดนี้เลย ถ้า3มายัดนี้เลยถ้าคู่โต๊ะได้0 4กับ0 0 9นะครับนี่ ท่านที่ถามหางวดที่แล้วคู่เงินอาจารย์งวดที่แล้วได้1 2 3 7 9นี่ไง ที่ว่าจากดับอ่ะที่ดับ10หน่วยหรือที่เหลือมันจะเหลือแค่นี้งวดที่แล้วงวดนี้เหลืออย่างนี้เห็นไหม มีหมดเลยมีทั้ง4ทั้ง9 5กับ0นะมีหมดเลยถ้ากันในนี้มา2ตัวเห็นไหมครับไม่มี3เลย กลุ่มนี้จะไม่มี3นะครับเพราะว่ามันดับไป1 2 3 1 2 3 7 8 1 2 3 7 8ดับ10หน่วยนะครับนะงวดที่แล้วเนี่ยท่านถามหาเยอะเลยสูตรนี้ งวดที่แล้วมันก็หายอะไรที่หายที่เหลือน่ะมันจะมาคู่เงินมันก็มาคู่เงินจริงๆมาคู่เงินจริงๆนะครับนะ อันนี้ ท่านถามมาเยอะสูตรนี้ที่ว่าสูตรดับมันเหลืออะไรนี่แหละเหลือตัวนี้แหละท่าน04569นี่แหละนี่งวดที่แล้วเข้าคู่นี้เลย มา10หน่วยงวดนี้มันจะมาคู่ไหนเห็นไหมครับนี่แนวนี้จะไม่มี3นะครับบอกไว้ก่อนเลยหรือว่า3ไปร้อยแต่3ไอ้ที่ว่าหลักได้หลักร้อยตัวเดียวงวดที่แล้วมันได้5งวดนี้ได้3นะครับ นะหลักร้อยสูตรนาทีทองจำไว้ด้วยที่ชนได้5ตัวเดียวอาจารย์ก็ลงไปให้ไปแล้วเดี๋ยวจะมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับบางท่านก็ ยังไม่เห็นนะครับบางท่านก็ยังไม่ได้ว่างั้นเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวจะมาทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้ที่ว่าได้3หลักร้อยนะครับเดี๋ยวหลักร้อยเดี๋ยวหาเจอก็ มาลงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นล่างไม่เกี่ยวแล้ว นี่ เยอะกองเป็นภูเขาเลยเนี่ย <laughs> นะครับสูตรเยอะนะครับท่านจะไปยึดนะ สูตรเยอะว่า นี่ไง นี่ แนวนี้จะเป็นศูนย์ท่านจะไปยึดนี่เห็นไหมเห็นหรือยัง นี่ที่อาจารย์บอกว่า357นี่ไง เทียบ9มายิงต้องยิงนี่เลยเป็นคู่เงินเพราะอันนี้ มันเข้าหลักร้อยงวดเดียวนี่ไง นอกนั้น10หน่วยหมดงวดนี้มันได้802ไงท่านจะมาชิกเห็นไหม802อ่ะมาตัวนะครับ802มาตัวนะถ้า802มาเทียบนี่เหลือ0ตัวเดียวนะ0จะมาอีกหรือเปล่าเป็น0อะไร หวยที่มันค้างอยู่คือ0440นะท่านจะชิกแล้วเราก็มาดูตัวนี้ต้องดูหลายช็อตนะดูหลายช็อตไม่ใช่เราจะจับมั่วๆทำสูตรไปเรื่อยเปื่อยให้ท่านจับเองท่านไม่รู้เรื่องหรอกนะครับว่าจะจับตัวไหนมึนตึ๊บเนี่ยนี่ไงที่ให้ดูนี่เข้ามากี่งวดแล้วเนี่ย นี่ ตั้งแต่นี่มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20งวดติด นี่สูตรที่อาจารย์ลงไม่รู้กี่งวดแล้วเนี่ย งวดนี้งวดที่5แล้วเนี่ยใช้งานจริงเนี่ยงวดที่5แล้วเนี่ยงวดนี้งวดที่แล้วก็บอกใครไม่มีในนี้เห็นไหมที่เขาจับ4กันเป็นแถวมันไม่มี4ไม่มี1ไม่มี4ไม่มี2อ่ะงวดที่แล้วจับ4จับ2กันอ่ะมันไม่มีเลยสูตรนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยแล้วอีกสูตรนั้นไม่มี7มันก็เลยตัดทอนไปเลยนี่งวดนี้เป็นอย่างนี้ถ้าจะไปเห็นไหม มันหายอะไรอ่ะ มันหายไม่มี5ไม่มี6ไม่มี8นี่สูตรนี้ถ้ามันเดินอีกนะเพราะมันเดินมา20งวดก็เสียวๆเหมือนกันนี่ถ้ามา2ตัวอีกเห็นไหม ไม่ใช่มา2ตัวหรอก มันผิดงวดเดียวนี่นอกนั้นมา3ตัวหมดผิดงวดเดียวที่ไม่ครบ3ตัวแต่10หน่วยเข้าตลอดนี่มีงวดนี้แหละที่ไม่เข้า3ตัวนอกนั้นเข้า3ตัวหมด20งวดนี่เข้า3ตัว19งวด เนี่ยนะครับงวดนี้งวดที่21นี่ เห็นไหม ในนี้เห็นไหมครับศูนย์ก็อยู่ในนี้แล้วเห็นไหมครับนะนี่อยู่ในนี้ ในนี้นะครับเมื่อกี้ดับอะไรที่เหลือก็เอามาเทียบกันสิ นี่อันนี้มา10หน่วยอันนี้ก็มา10หน่วยเอ้า นี่ เทียบมันเหลืออะไรท่านพิกอันนี้หายนะเนี่ย มันจะเหลือแค่นี้เองนะตัวนี้จะไม่มีเลยนะนี่เห็นไหม มันจะเหลือ049 <laughs> นะนี่อีกแนวหนึ่งนะครับนะไอแนว3อีกแนวหนึ่งนะครับหรือว่า3จะไปหลักร้อยที่ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวแต่3มีนะครับนี่ตัวนี้3มีนะ หรือว่า3ที่ว่าสูตรนาทีทองมันได้3ตัวเดียวหลักร้อยอ่ะหรือว่า3จะไปหลักร้อย นะครับนี่ เราได้แล้วคู่ชุดคู่เงินนะครับ40 4004นะครับ แล้วก็ ยิงตัวมันเองด้วย49และ94นะครับ09 90นี่อย่างนี้ก็ถูกแล้วนี่ทำแบบเก่าหมดเลยนะครับนี่ได้คู่เงินบนนะครับบนนะเดี๋ยวงงอีกบนหรือล่างอีกบนนะครับบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวนะนี่ทำแบบสูตรเก่าที่ทำหา ที่เข้างวดที่แล้วอ่ะสูตรนี้แหละนะครับสูตรนี้แหละนี่แต่ไอ้พวกนี้จะไม่มี3นะครับบอกไว้ก่อนไอ้กลุ่มนี้จะไม่มี3สูตรเก่านะสูตรที่เข้างวดที่แล้วอ่ะ นะครับสูตรที่เข้างวดที่แล้วสูตรนี้กลุ่มนี้จะไม่มี3นะครับพ่อแม่พี่น้องนะ นี่สูตรกลุ่มนี้จะไม่มี3เลยนะครับ จะได้6ชุดไปกลับนะ6ชุดนี้ไม่ต้องกลับ เพ <laughs> ราะมันกลับอยู่แล้ว <laughs> 6นี่6ชุดนี้ไม่ต้องกลับนะครับนี่เลขมงคลทั้งนั้นเลย นะไม่ใช่อั้นอีกด้วยเนี่ย <laughs> นะครับ เลขมงคลทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ นี่เลขมงคลทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ หวยออกตัวตายตัวแทนคนไม่ค่อยเล่นหรอก4994นี่ เห็นไหมอีกแนวหนึ่งเลยไม่มี3เลยตอนนี้คนกำลังไปอันนี้แนวนี้หรือว่า3จะไปร้อยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทำตัวเดียวตัวเดียวมันเป็น3หลักร้อย <laughs> จนได้3ตัวเดียวหลักร้อยก็หลักร้อยมันเป็น345 345กับ703ไงหลักร้อยมันได้2สูตร หลักร้อยมันสูตรที่1มันได้345หลักร้อยนะนี่หลักร้อย นี่ร้อย หลักร้อย2สูตรสูตรที่2ได้703เที่ยวงวดที่แล้วมันชนได้9ตัวเดียวงวดนี้ชนได้3ตัวเดียวหลักร้อย นี่เอา3ใส่เลย สวยนะครับสวยนะ นี่3หลักร้อยใส่เลย นะครับนี่เอาไปเลยตรงๆ ถ้ามาก็มาตรงๆเลยล่ะเนี่ยนะครับนะหลักร้อยถ้าหลักร้อย3มาไอ้สูตรนี้เข้า3ตัวอีกนะครับไอ้สูตรนี้มา3ตัวอีก นะครับ นี่ สูตรนี้มี3นะครับมี3มี4มี9มี0มีครบเลยมีครบเลยนะครับมีครบเลยนะครับนะนี่เดี๋ยวตัวนี้802นี่ไม่มี2กับ8แล้ว0ทุ่นโทนเลย <laughs> ศูนย์ต้นโทนเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับรอสายด่วนว่า มาชนกลุ่มไหนแค่นั้นเองนะครับนี่ศูนย์ต้นโทนเลยชนศูนย์นะครับศูนย์จะมาอีกหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาญาณด้วยพิจารณาด้วยนะครับนี่โคตรอีศูนย์เลย นะครับนะก็ดีศูนย์อีกแนวหนึ่งเราต้องทำหลายแนวเผื่อไว้นะครับนะแต่เผื่อแนวนั้นไม่เข้าอ่ะมาเข้าแนวนี้นะครับ แนวนี้คือแนวเก่า แนวเก่านะ แนวที่เข้างวดที่แล้วนี่ แนวเก่าเลย ลองแคปหน้าจอไว้นะเนี่ยสามนี่ ถ้าสูตรเก่าๆมันก็งวดที่แล้วได้ห้าตัวเดียวงวดนี้ได้สามตัวเดียวไงสูตรนี้ไม่ได้สามตัวเดียวหลักร้อยนะครับไม่ได้สามตัวเดียวตัวนี้ก็สวยนะนี่309หรือ3 304 340สวยนะครับนะ 394ไอถ้าห้ากับศูนย์มาชุดนี้ก็ไม่ต้อง อันนี้เบาเลยเมตากาทีนะเบา มันจะเป็นตัวศูนย์นี่เลยถ้าห้ากับศูนย์มามันจะเป็นกลุ่มนี้นะนี่สี่ชุดนี้เด่นเลยนะครับท่านสมาชิกนะนี่พิจารณาดูนะครับนะสวยนะนี่ <laughs> นี่309สวย สวยนะครับนะสวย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 จริงๆน้องสาว นี่ไงตัวเด่นแคปหน้าจอเลยลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู นะครับนะนี่มาวิเคราะห์เจาะลึกวันละสูตรให้ท่านนะได้ไปพิจารณาไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อฉันชอบแนวนี้นะครับนะเรามีทุกแม่ทุกมุมมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านให้ ด้วยความให้ความมั่นใจว่างั้นเดี๋ยวก่อนจะซื้อลอตเตอรี่นะครับนะนี่อีกแนวหนึ่งนะครับมีแนวที่เข้างวดที่แล้ว แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ